ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐประกาศยุตินโยบายแทรกแซงต่างประเทศ มุ่งนโยบายต่างประเทศแบบปฏิบัตินิยม สื่อมวลชนทั่วโลกให้ความสนใจถ้อยแถลงของนางทูซีแกบเบิร์ตผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐ National Intelligence ระหว่างการประชุมความมั่นคงนานาชาติ Manama Dialogue สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามา ประเทศบาห์เรน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากนางแกบเบิร์ตเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทาง และงบประมาณของหน่วยข่าวกรองสหรัฐทั้งระบบนางแกบเบิร์ตประกาศว่าสหรัฐจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองของประเทศอื่นอีกต่อไป โดยยอมรับว่านโยบายแทรกแซงทางการเมืองในอดีตทำให้สหรัฐสูญเสียงบประมาณจำนวนมาก สร้างศัตรูในต่างประเทศ และทำให้สถานะของสหรัฐในเวทีโลกอ่อนแอลง รัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จึงจะหันมาใช้นโยบายต่างประเทศที่มีลักษณะปฏิบัตินิยม pragmatic เน้นผลประโยชน์ของประชาชนอเมริกัน และการสร้างสันติภาพทั่วโลก อย่างไรก็ตามถ้อยแถลงนี้ถูกมองว่าเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าสหรัฐเคยแทรกแซงการเมืองของประเทศอื่น และมีส่วนทำให้เกิดความไม่มั่นคง เช่น การเกิดขึ้นของกลุ่มก่อการร้าย Islamic State หรือ ไอ เอส ส่งผลให้หลายประเทศตั้งข้อสงสัยต่อความจริงใจของสหรัฐในการยุติการแทรกแซง นอกจากนี้ถ้อยแถลงยังขัดแย้งกับการที่รัฐบาลทรัมป์เพิ่งส่งเรือบรรทุกเครื่องบินไปประจำการในภูมิภาคอเมริกาใต้ โดยอ้างการปราบปรามยาเสพติด แต่กลับมีกระแสข่าวว่าสหรัฐเตรียมแทรกแซงทางการเมืองในเวเนซุเอลา ผู้เชี่ยวชาญจากจีนประเมินว่าคำกล่าวของนางแกบเบิร์ตเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทางการเมือง เพื่อสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับรัฐบาลพรรครีพับลิกัน และลดความน่าเชื่อถือของพรรคเดโมแครต โดยพยายามสื่อให้ประชาชน เชื่อว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่อจากนี้จะมุ่งผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมต่อคนอเมริกัน มากกว่าการใช้งบประมาณจำนวนมากเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศอื่นให้เป็นประชาธิปไตย ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกวิจารณ์ว่าไม่มีประสิทธิภาพและไม่สร้างประโยชน์ต่อประชาชนโดยตรง สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence